ไม่รู้ดอก อ่ะครับสวัสดีครับเจอกันมาครับ นี่ก็อยู่บ้าน น้ำใสนะครับอำเภอนายูงจังหวัดอุดรนะครับวันนี้ก็ มาซ่อม รถยนต์ตัวเองแล้วนะครับ มา มีปัญหาไดชาร์จไม่ชาร์จนะครับ ชาร์จน้อยแอมสองแอมนะครับยังไม่เละก่อนอันนี้ก็มี ซ่อมไดสตาร์ทไปนะครับคราวนี้ก็มา ทำไดชาร์จ ชาร์จน้อยก็น่าจะเป็นที่แปลงชุดแปลงถ่านนะครับ เบอร์นี้นะครับของ นิสสันบิ๊ก M อ่าตัวนี้เป็นของฮิตาชินะตัวมากับรถเลย เป็นไดชาร์จฮิตาชิ แล้วก็มีกาว กาวซิลิโคนกาวอ่า สำหรับซ่อมรถยนต์จักรยานยนต์นะครับ ใส่ตรงซีลยางอ่ะแปลงถ่านก็รหัสนี้นะครับที่สั่งมา บิ๊ก M ไดฮิตาชินะครับ หน้าตาก็ตามรูปนะครับเดี๋ยวเปิดดู ตัวไดยังไม่ถอดนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ก็ถอดมาทำ อ่ะก็จะเป็นตรงนี้จุดสำเร็จนะครับ มีปัญหาชาร์จแอมป์สองแอมป์นะครับ ต้องชาร์จแบตเตอรี่ข้างนอกเอา เปิดองเปิดแอร์เปิดอะไรเยอะๆสตาร์ทบ่อยๆเยอะๆไม่ได้นะครับปัญหาใกล้ ไฟจะหมดนะครับปัญหา โอเค เดี๋ยวขอเลยกัน ถอดน็อตเอา ไดไดชาร์จนี่ออกมาก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ถอดไดชาร์จมาแล้วนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ เป็นฮิตาชินะครับ ถ่ายใกล้ R เนี่ย อาร์ แอล หนึ่งห้าศูนย์นี่นะ เดี๋ยวเบรกเบรกชุดมาแล้วถอดออกมาแล้วนะครับ น็อตเบอร์สิบสี่แล้วก็เบอร์ สิบสองนะครับแจ แล้วก็สี่สี่แฉกสามตัว ต้องถอด หรือน็อตนี่ออกนะ ตัวนี้ ตัว ไดตุชาร์จก่อนนี้นั่นนี่เคยเปลี่ยนโอลิงไป ตัวนี้ต้องมาเลื้อยนี่ออก สี่แฉกแล้วก็เนี่ย เบอร์เจ็ดเบอร์แปดน็อตนี่ก็ออกนะครับ เดี๋ยวมาดูฐานด้านใน อ่ะอ่ะ stop ก่อน ขอรื้อแป๊บนึง ก็จะมีคราบ ฝุ่นนะ ฝุ่นคราบเจลบีไม่แน่ใจ ดันออกนะครับ ซ็อกเก็ตเนาะ ไปดูแปลงถ่านกันอยู่ท่าไหนบ้างเนาะ เนาะนี่ ต้องเคาะนี่ออก แปลงถ่านอยู่นี่นะ ไปดูกัน เทียบดูกันทำไมมันไม่เหมือนกัน อ๋อแปลงถ่านอยู่ข้างล่าง อยู่อย่างนี้ น่าจะอยู่อย่างเงี้ย อืมอย่างเงี้ยอ๋อท่าน ต้องงัดนี่ออก ตอกสลักออกก่อน
เอากุญแจ เอาหนีบย่างไปให้ไอเด่น
โอ้ไปรถตุ้ย ว่าหลอนเลยไป ไปติดอยู่เอามาใหม่อย่างนี้ไปเขาไหม
ใช่นะ
ว่าสันฟ้าวยังวะ
เอาเลย เอาว่างเลย
แค่นี้นะครับ
ลูกก็บ่ไหวอีพ่อก็บ่ไหวมันคือหยังแม่
เอาเถอะ อยู่ดู
เนี่ย
อยู่ดูช่องมา ยังที่ไปเลยวัด
มันอีโดนได้ทางนี้ไปหาหมอทางนี้หดน้ำดอกไม้เพิ่น
โดนโดนตัวไปเลยสินะ
เออเอาวะ
หยุดกัน
เลยสินะ
เอาออกนะครับ จากตัวคันเอานะ ใช่ออกไม่ออกอีกอ่ะ นั่นนะ จะหยุดหยุดกัน อืมที่สามจุดนี่เนาะ นี่แหละคร่าวๆเดี๋ยวเอาออกกัน
ตัดละ
อืม อ่ะโอเคครับนี่ก็มีบักกี้สามจุดนะจุดนี้ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ตามเดิมก็แล้วก็ตัวนี้ก็เอากระดาษชู่เช็ด คราบออกจากร่องนะครับ ร่องแม่เหล็กนี่นะตัวนี้จะเป็นเป็นแม่เหล็ก ก็จะให้ชาร์จนะตัวนี้ก็ไดโอดนะตัวนี้ไดโอด เสร็จก็ต้องมาประกบ จะท่าไหนวะ ดูท่าดูทางกัน ไม่ใช่นะ
อืม
ตัวนี้ อยู่นี่นะตัวนี้สอนนี่นะ บ่ใส่มาใส่มาปรับตัว เขาสร้างใส่มาปรับ เอาเข้าไหมเนี่ย ติดอะไรวะ โอ้คนละเบอร์อีกอ่ะ เดี๋ยวคนละตัวตัวนี้ ตัวเล็กๆนี่นะ ลองจุดไว้กันเดี๋ยวดูท่าแล้วนะท่านี้นะ เคาะหนักเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ต้องเคาะเหมือนกัน อันนี้ท่านี้ ไม่เคาะต้องบีบเข้าไปนะครับ ครีมบีบ ต้องล็อกนะไม่งั้นเราใส่ใส่ไม่ได้ ฐานจะเกาะอยู่ท่านี้นะครับประมาณนี้
อืม
ทำท่าทำทางประมาณนี้อ่ะอ่ะพอกัน นี่ต้องใช้ครีมปังจกดึงแล้วก็ ใช้นี่ขันนะครับ มือขันอีกทีหนึ่ง แปลงทาง ยางก็ใส่ไปเหมือนเดิมกันน้ำ ขันพออยู่กันนะครับตัวนี้ ใส่น็อตนี่ก่อน สีแฉกขันประคองกัน ขันพออยู่กันนะครับหยุดสต็อปกัน แล้วก็บล็อกเบอร์แปดนะครับ ค่อยๆทยอยขัน ขันพออยู่กันนะครับ หยุดไดโอดนะครับ เบอร์ สิบสอง ตัวนี้แหวนหยุดแล้ว ตัวเล็กนี่ เดี๋ยวมิเตอร์มาวัดกัน พอกัน เราตั้งมิเตอร์คูณร้อยนะวัดนี่ระหว่างไดโอดกับนี่ขาเนี่ยนะ ขาโอห์มเนี่ยนะ ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะฮะ สลับด้าน ขึ้นไดโอดอยู่ ตัวอื่นไม่ขึ้น เดี๋ยวต้องประกอบดู รอดมารอดว่ากันอีกทีนะครับ งั้นต้องถอดไอ้ มาเทสข้างนอกอีก
ตอบนะ
อืม ตอบแล้ว